สวัสดีครับ สวัสดีเด็กผีทุกคนที่ผ่านทางมาทุกคนทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจ แล้วก็channel ของเราเล็กๆครับ LSW แฟนผีครับ เพจของเด็กผีสายอวยนะครับผมวันนี้นะครับผม เรามาพูดถึงนักเตะหนึ่งคนของเรากันดีกว่านะครับ นั่นก็คือเจ้าปอนั่นเองนะครับปอป็อกบานะครับผม วันนี้นะครับมันมีข่าวนะครับปอป็อกบาของเรานะครับ มันมี 5 ทีมนะครับที่จะ มีโอกาสนะครับดึง ปอป็อกบาของเรานะครับไป ร่วมทีมในซัมเมอร์ที่จะถึงนะครับ ก็ คือไม่รู้สิถ้าตามความคิดเห็นของผมนะ ผมเสียดายนะ ผมเป็นหนึ่งคนที่เสียดายปอป็อกบามากๆ ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซื้อมาในราคาที่ 89 ล้านปอนด์แล้ว เราใช้เขาไม่คุ้มค่าเลยนะครับผมสำหรับปอป็อกบานะครับ เรามาดูข่าวกันคร่าวๆกันดีกว่านะครับ เปิด 5 สถานีนะครับปอป็อกบานะครับผม สถานีต่อไปของปอป็อกบานะครับ มิดฟิลด์ฝรั่งเศสนะครับ หากอำลาแมนยูในซัมเมอร์นะครับ ปอป็อกบานะครับกองกลางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับตกเป็นข่าวพร้อมพิจารณา ข้อเสนอจากสโมสรอื่นในพรีเมียร์ลีกหลัง สัญญานะครับค้าแข้งของโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับหรือในแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรา กำลังจะหมดนะครับ <coughs> กำลังจะหมดในซัมเมอร์นี้นะครับผมมิดฟิลด์นะครับชาวฝรั่งเศสอายุ 28 ปีนะครับซอแววไม่ต่อสัญญากับปีศาจแดง หลังก่อนหน้านี้นะครับก็เคยย้าย ไปร่วมยูเว่นะครับร่วมทัพยูเว่ แบบไร้ค่าตัวมาแล้วในปี 2012 นะครับผมแล้วแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรานะครับก็ซื้อกลับมาด้วยค่าตัวถึง 89 ล้านปอนด์นะครับเป็นสถิติ ในเกาะอังกฤษในตอนนั้นนะครับผมหากปอป็อกบาย้ายทีมครับในซัมเมอร์นี้จริงนะครับก็มีสโมสรที่มีโอกาส ใช้งานต่อ 5 ทีมดังนี้นะครับหนึ่งเลยนะครับผมจะเป็น แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับของเป๊ปกัวเนโอล่านะ ปอป็อกบาไม่ปิดโอกาสที่ย้ายทีมครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ไปเล่นกับสโมสรอื่นในพรีเมียร์ลีกหาก ในลีก เมืองผู้ดีนะครับไม่มีทีม ที่พักอาศัย ที่ศักยภาพและพร้อม ให้ค่าเหนื่อยก้อนโตกับนักเตะเลยนะครับ หนึ่งในนั้นนะครับคือแมนซิตี้นะครับ อาจจะสร้างความเจ็บแสบให้กับคู่ปรับร่วมเมืองนะครับอีกหนึ่งครั้งนะครับหาก เคยฉกตอนคาร์ลอสเตเวสใช่ไหมถ้าจำได้เนาะนะครับผมกองหน้าชาวอาร์เจนตินามือปี 2009 ขณะที่นะครับเป๊ปกัวเนโอล่านะครับกุนซือเรือใบนะครับเคยยกย่องปอป็อกบาและยอมรับว่าชื่นชอบในฝีเท้าของ ดาวเตะนะครับผม ชาว ชาวฝรั่งเศสคนนี้ นะครับผมครั้งหนึ่งนะครับเคยชื่นชมนะครับ ตอนเจอกันในดาร์บี้แมตช์นะครับปี 2019 อันนี้คือ แมนซิตี้อยากได้นะครับ แมนซิตี้ก็มีโอกาสที่จะได้ 2 เลยคือบาร์เซโลนาครับผมบาร์เซโลนานะครับ หากปอป็อกบานะครับได้อำลาทีม โอลด์แทรฟฟอร์ดจริงๆนะครับชื่อของบาร์เซโลนานะครับอาจจะเข้ามาพัวพันด้วยในฐานะนะครับผม หนึ่งในยอดทีมนะครับลูกหนังของโลกนะครับบาร์เซโลนามีปัญหาเรื่องการเงินอยู่ตอนนี้นะครับทำให้ต้องการดึงนักเตะ ที่เป็นพวกฟรีเอเย่นนะครับผมมาเสริมทัพและต้องการ ยกระดับกองกลางนะครับให้ยอดเยี่ยม มากกว่านี้นะครับจึงจะ เขาเรียกว่าจึงมีความสนใจกองกลางนะครับผมมาร่วมทีมค่อนข้างเยอะนะครับ แน่นอนครับบาร์เซโลนา มันเป็นทีมที่เขาเรียกว่าไง โอเคครับผม ขึ้นชื่อว่าบาร์เซโลนานะครับนักเตะคนไหนก็อยากไปร่วมทีมด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือซัมเมอร์นี้ปอป็อกบาหมดสัญญาครับเขาเป็นฟรีเอเย่น บาร์เซโลนาถึงจะไม่มีเงินแต่เขาสามารถเซ็นได้สามารถจ่ายค่าเหนื่อยปอป็อกบาได้มีโอกาสเหมือนกันครับ ยูเวนตุสครับอันดับที่3นะครับยูเว่นะครับสำหรับปอป็อกบานะครับประสบความสำเร็จกับยูเว่โดยได้แชมป์เกาโซ่นะครับ เซเรียอาอิตาลีมาโดยตลอดนะครับและช่วยให้ทีม เข้าถึงรอบลึกๆนะครับของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในปี 2015 ยูเว่พร้อมนะครับอ้าแขนต้อนรับปอป็อกบาคืนรังแน่นอนและนะครับผม กุนซือของมาลายนะครับก็เคยคุม กับนักเตะนี้อยู่แล้ว อาเลกีใช่อาเลกีตอนนี้อาเลกีใช่ไหมคุมมาลาย อาเลกีคุมมาลายนะครับอาเลกีเคยอยู่กับปอป็อกบาเมื่อตอนยูเว่ใช่ใช่เขาเคยคุมทีมที่มีปอป็อกบาอยู่แล้วภายใต้นะครับความคุมทัพของอาเลกีนะครับปอป็อกบาได้กลับมายืนตำแหน่งถนัดอีกครั้งหลังโดนโยกไปเล่นหลายบทบาทในทีมปีศาจแดงซึ่งนะครับไม่มีอิสระในการเล่นเหมือนตอน ทำผลงานได้ดีที่อิตาลีแน่นอนครับเขาชอบเล่น เขาไม่ได้ชอบเล่นกลางรับนะครับผมเขาชอบเล่นในส่วนของ ตำแหน่งเบอร์8กึ่งเบอร์10ด้วยซ้ำนะครับผมสำหรับปอป็อกบานะครับเล่นเป็นกลางรุกนะ ทีมที่4ครับที่จะมีโอกาสครับเรอัลมาดริดนะครับผม ก่อนหน้าที่ปอป็อกบาจะย้ายไปยูเว่นะครับผมกลับมาอยู่แมนยูนะครับเรอัลมาดริดก็เคยให้ความสนใจเหมือนกันนะครับเวลาที่นะครับ ลูก้าโมลิชนะครับโทนี่โค้ชนะครับผม สองกองกลางตัวเก่งของมาดริดนะครับเริ่มอายุมากแล้วและหากนะครับผม ต้องการคนมาแทน ก็ต้องปอป็อกบาครับ คงเป็นคำตอบที่ยอดเยี่ยม เชื่อว่านะครับผมราชันชุดขาว กลับมาให้ความสนใจนะครับปอป็อกบาอีกครั้งอย่างแน่นอน หากนักเตะ อำลาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในซัมเมอร์นี้ มันมีข่าวมาโดยตลอดอยู่แล้วนะครับผม ซานติอาโกบาร์บิวนะครับโอ้โห สุดยอดนะครับผมเรอัลมาดริดคือมันมีข่าวตลอดอยู่แล้วครับ คงจะไม่แปลกเนาะนะครับ อันดับ 5 ครับผมปารีส แซงต์แชร์แมงครับ แน่นอนครับผมหากซัมเมอร์นี้ปารีสแซงต์แชร์แมงครับผมยังไม่ได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ อย่างที่ตั้งเป้า เอาไว้ เจ้าของทีมนะครับจากตะวันออกกลางนะครับ คงต้องให้ทีมให้สโมสรนะครับเดินหน้าดึงสตาร์มาเสริมอีกทัพอีกแน่นอน หากได้กลับไปเล่นที่บ้านเกิดนะครับ อาจเป็น อีกหนึ่งปัจจัยที่ เย้ายวนนะครับผมให้ปอป็อกบานะครับเซ็นสัญญากับเปแอสเชนะครับผมอีกครั้งอีกทั้งที่ปารีสก็ยังมีสตาร์ดังๆหลากหลายที่อาจทำให้ปอป็อกบานะครับอยากไปเล่นด้วยนะครับ แน่นอนครับทั้ง 5 ทีมที่พูดมามีสิทธิ์ทุกทีมนะครับผมใครเห็นด้วยก็ คอมเมนต์เห็นด้วยนะครับ ใครไม่เห็นด้วยไม่เป็นไรนะครับ สำหรับผมแล้วนะครับผม เจ้าปอป็อกบา ผมว่าผมเป็นหนึ่งคนที่เสียดาย เวลา 4-5 ปีที่เจ้าปอป็อกบา อยู่กับทีมนะครับผม เพราะว่าแน่นอนครับผมใครๆก็รู้ปอป็อกบาไม่ใช่คนที่ไปเล่นกลางรับดีๆปอป็อกบานะครับเป็นตำแหน่งมิดฟิลด์ box to box นะครับเบอร์ 8 กึ่งๆออกไปทางเบอร์ 10 ด้วยซ้ำนะครับสร้างสรรค์เกมนะครับแต่เจ้าปอนะครับกับโดนโยกมาเล่นในแผน 4-2-3-1 โดนจับใส่มิดฟิลด์ตัวรับคู่นะครับ เขาจึงไม่ค่อยได้รับโอกาสที่จะเล่น มีอิสระในการเล่นมากมาย มิดฟิลด์ตัวรับตัวดีๆเราก็ไม่มีนะครับจึงเอา ใครก็ไม่รู้นะครับมาเล่นกลางรับนะครับ นี่คือทั้งหมดนะครับผมของความคิดเห็นส่วนตัวเกี่ยวกับการย้ายทีมของเจ้าปอครับถ้าเข้าไปผมเสียดายนะครับแต่ว่าถ้าเขาอยู่ผมก็ดีใจนะครับเรามีกองกลางระดับโลกอย่างปอป็อกบาอยู่นะครับผมเป็นคนหนึ่งที่เสียดายนะครับใครที่ไม่เห็นด้วยก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยใครที่เห็นด้วยก็คอมเมนต์บอกผมทีวันนี้ฝากเพื่อนๆไว้แค่นี้แล้วกันสำหรับข่าวนะครับเกี่ยวกับปอป็อกบาที่จะหมดสัญญาแล้วก็มีโอกาสย้ายไปซบ5ทีมใหญ่นะครับในยุโรปนะครับ สวัสดีครับ